สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการเรื่องแบบนี้ก็มีด้วย รายการที่จะพาคุณไปพบกับ
เรื่องราวแปลกๆสิบอันดับ
ผ่านการจัดอันดับ ห้าอันดับ
หรือเจ็ดอันดับ
ผมนนท์ครับ
ผมเดย์ครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดเรื่องแมลงสาบไป จนบางคนเนี่ยเงิบและขยะแขยงกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ไปเลยนะครับ แต่วันนี้ครับเรามาเจอกับความขยะแขยงรูปแบบใหม่ครับนั่นก็คือ พวกกันหนู หนูหนูอีกแล้วนะครับรับรองว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะครับแต่คงไม่อยากยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะหนูนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขึ้นชื่อว่าสกปรกนะครับถึงเราจะไม่รู้ว่าสกปรกตรงไหนนะครับแต่เมื่อได้ยินชื่อครับก็รู้เลยว่ามันสกปรกนะครับเพราะมันนะครับอาศัยอยู่ในซอยเดียวกับแมลงสาบครับนั่นก็คือท่อระบายนะครับถังขยะนะครับเพราะงั้นจึงคิดเลยว่ามันสกปรกแน่นอนครับแต่กันนะครับสัปดาห์ที่แล้วครับบอกไปแล้วครับแมลงสาบครับเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำนะครับแต่กลับมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวนะครับ
อืม
เพราะงั้นครับวันนี้ครับหนูก็เช่นเดียวกันครับวันนี้จะมาดูครับว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหนูนะครับมันก็มีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวของมันเช่นเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ
ก็กลับมาแล้วครับกับการ ranking แปลกๆหรือคือการจัดอันดับแปลกๆนั่นเองวันนี้ครับเรามาพูดเรื่องหนูครับแต่เพื่อให้มันมีสาระและไม่น่าเบื่อนะครับวันนี้เราจะมาพูดเลขอันดับเป็นภาษาญี่ปุ่นกันครับ มาเริ่มต้นกันด้วยอันดับโลกุหรือคือเลขหกนั่นก็คือหนูดำหรือคือ black rat นั่นเองนะครับหนูดำครับถือเป็นฝันร้ายของชาวยุโรปอย่างแท้จริงครับเพราะมันคือตัวแพร่ระบาดกาฬโรคปกติแล้วหนูดำเนี่ยชอบสถานที่ในเขตร้อนนะครับแต่บางครั้งมันก็สามารถอาศัยอยู่ในบางประเทศของยุโรปได้ซึ่งหมัดที่อาศัยอยู่ตามตัวมันเนี่ยมีเชื้อแบคทีเรีย Yersinia pestis ที่ก่อให้เกิดกาฬโรคในรุโยเอ้ยยุโรปซึ่งเป็นเหตุการณ์โรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเริ่มต้นขึ้นในแถบตะวันตกเฉียงใต้ครับและตอนกลางของเอเชียและแพร่กระจายเข้าไปที่ยุโรปผู้เสียชีวิตจากทั่วโลกรวมกันแล้วประมาณเจ็ดสิบห้าล้านคนเลยและในจำนวนประมาณยี่สิบล้านคนเกิดขึ้นที่ยุโรปเท่านั้นทุกวันนี้ครับหนูดำยังเป็นสัตว์ที่ยังสร้างปัญหาให้โลกเหมือนเดิมมาต่อด้วยอันดับโกหรือก็คืออันดับห้านะครับนั่นก็คือกับดักหนูนั่นเองมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยในการป้องกันหนูอย่างสมบูรณ์แบบในบ้านของคุณพวกมันสามารถผ่านช่องเล็กขนาดเล็กกว่าตัวมันได้อย่างสบายสบายฟันของมันมีความแข็งแกร่งสามารถแทะเหล็กหรือปูนซีเมนต์ที่มีความหนาอย่างง่ายดายดังนั้นเมื่อพวกมันเข้าไปในบ้านครับจึงเป็นเรื่องยากที่จะกำจัดมันครับ
This is the end, yeah, my only friend, the end Of our elaborate plans. The
มาถึงอันดับสี่ครับหรือผู้แบบ Japan Japan ก็คือชินั่นเองครับนั่นก็คือหนูซอมบี้ครับ ท็อกโซพลาสโมซีเป็นปรสิตในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดครับรวมทั้งแมวหนูหรือแม้แต่มนุษย์นะครับภาวะปรสิตที่น่าสนใจของมันเกิดขึ้นเมื่อมันดำรงชีวิตอยู่ในตัวของหนูครับหนูที่ติดเชื้อมันจะเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่สมองทำให้พฤติกรรมของหนูไม่กลัวแมวในบางงานวิจัยยังพบว่านอกจากจะไม่กลัวแล้วยังวิ่งเข้าหาด้วยความชอบด้วยซ้ำและก็มาถึงอันดับซังหรือคือสามนะครับนั่นคือหนูมีความแข็งแกร่งเหลือเชื่อครับพวกมันสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้โดยไม่ยากหนูสามารถอดทนในพื้นที่ไม่มีน้ำได้ดีกว่าอูฐมันสามารถตกจากตึกชั้นห้าได้โดยไม่ระบาดเจ็บและสามารถว่ายน้ำได้ไกลถึงครึ่งไมล์ได้สบายๆอีกทั้งยังดำน้ำได้นานถึงสองนาทีนะครับหนูบางตัวกระโดดได้ถึงสามฟุตแต่ถ้ากระโดดได้ไกลจะไกลถึงแปดฟุตแถมหนูรุ่นใหม่ยัง hyper ครอบเข้าไปอีกครับนั่นก็คือมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันสารพิษและหนูท่อระบายน้ำบางตัวสามารถสู้กับแมวตัวต่อตัวได้สบาย และก็มาถึงอันดับสองครับหรือผู้แบบ Japan Japan ก็คือนี่นั่นก็คือลูกหนู หนูครับเป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์และแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วปาน The Fast หกกันเลยทีเดียวหนูตัวหนึ่งออกลูกปีละประมาณแปดครอกครอกหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก ตัวเมื่อผสมพันธุ์แล้วจะตั้งท้องประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง วันหรือคือห้าสัปดาห์ตลอดชั่วอายุของมันยิ่งมันอยู่ในสภาพแวดล้อมดีๆครับหนูยังสามารถผสมพันธุ์หลายร้อยพันตัวเพียงแค่ปีเดียวอืมหนูครองโลก และก็มาถึงอันดับหนึ่งครับหรือก็คือ นั่นก็คือ Rat King ราชาหนูเป็นปรากฏการณ์เกี่ยวกับหนูกลุ่มหนึ่งที่เอาหางมามัดผูกติดกันเป็นกระจุกอีหนูตุงหนังไม่สามารถดึงตัวให้ออกจากพันธนาการได้แม้แต่น้อยซึ่งทุกรายครับเป็นหนูสีดำจำนวนหนูในแต่ละกระจุกครับมีประมาณ ห้าถึงสิบสอง ตัวและเป็นหนูวัยเดียวกันทั้งสิ้นอายุไม่โตเต็มที่มักพบที่ที่มีรูเพดานฝาบ้านในครัวหรือในยุ้งพร้อมกับเสียงร้องจีจ้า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 การระงมในรังที่อยู่แต่ของมันส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นจนบัดนี้ก็ยังไม่มีคำตอบแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบทความเรื่องจริงทะลุโลกนะฮะ
เป็นไงบ้างครับ เกี่ยวกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับหนูที่ได้ผ่านไปแล้วครับเกิดจะหาคำบรรยาย สรรพคุณความเจ๋งของมันกัน
เอ้ย
ที่
เดียว
และใครที่ได้ฟังเรื่องราววันนี้ไปนะครับผมว่าพวกคุณคงไม่ปลื้มกับหนูแน่นอนครับ อาจจะเกลียดมันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แหมบนโลกนี้นะครับมีความลับเยอะจริงๆนะครับ คุณเน
ครับ
ครับและฝากถึงเพื่อนๆนะครับว่าให้ระวังสิ่งมีชีวิตตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เพียงแค่วิ่งเข้าไปแอบกินข้าวสารเพียงเดียวแน่นอนนะครับมันจะเป็นตัวการแบคทีเรียนะครับหรือเชื้อโรคนะครับและที่เรารู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือโรคฉี่หนูนั่นเองนะครับก็ขอให้อย่าปล่อยปละละเลยเรื่องของเจ้าหนูจี๊ดจี๊ดจี๊ดตัวนี้นะครับเพราะนานวันนะครับมาจะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้นส่วนคุณอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ก็เป็น
ก็เป็น
ได้ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับและสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร
หัวข้ออะไร
อันดับแบบไหนเตรียมพบกับรายการ
เตรียมพบกับรายการ
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วย
เรื่อง นี้ก็ ด้วย
สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก